ครับนี่คือน้องแมวนะครับ <laughs> สวัสดีครับ นี่คือน้องแมวนะครับที่จะหาบ้านนะครับ นะพี่อุ้มก็เอาไปบาง2ตัวแล้วนะครับ ใครอยากได้มารับได้เลยนะครับเจ้าของบ้านเขาให้นะครับพี่อุ้มนำอาหารมาให้นะครับ มัน เยอะแล้วที่บ้าน <laughs> ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ตัวเล็ก4ตัวของเก่าประมาณ25ตัวเยอะเลย <laughs> นี่นะครับ สวยๆงั้นเลยนะครับนี่ ก็คุยเจ้าของบ้านแล้วเขาให้นะครับนี่ประมาณ2เดือนนะครับเท่ากับชามะลิ ชานมชาขาว นะ <laughs> เอาอาหารมาให้เขาครับ
ตามสบายครับ
ครับเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวจะหาบ้าน กำลังน่ารักเลยนะครับทางเจ้าของบ้านอนุญาตแล้วเดี๋ยวใครจะสนใจรับกำลังน่ารักน่าจะ2เดือนนะครับ2เดือน มาเลย <laughs> นี่นะครับ <laughs> นะฮะมาถ่ายนะฮะอยู่ใกล้ๆบ้านคอนโดพี่อุ้มนะครับก็พี่อุ้มรับไป2ตัวแล้วนะครับ นี่มาเลยพี่น้องเขามี2คอกนะครับ มี2คอก เร็วใครจะกินมากันเลย นะครับ ใจอยากจะรับนะฮะแต่ก็จนปัญญาเพราะว่าเต็มอัตรา ตอนนี้มันแออัดแล้วนะครับต้องขยายบ้านแม่นี่ตัวนี้ตัวหนึ่งอะไรมากินเลยลูกมากินเลย แมวส้ม แมวส้ม แมวส้มมากินไหม เร็วจะกินมาเลยลูกกินเลย แม่ ผู้หญิงผู้ชายอ่ะไหนดูดิผู้หญิงผู้ชายผู้หญิง นะผู้หญิง ตัวนี้สี ตัวนี้ตัวผู้นะครับ นี่อยู่ตามนี้เอง นี่นอนตรงนี้ตัวหนึ่ง แม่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 นี่นอนเต็มเลย แม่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  แม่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  แม่แม่ แม่แม่ มากินมากิน ตอนนี้ผู้หญิงผู้ชาย เฮ้เยอะแยะเลย ผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชาย แม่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  นี่ แม่แม่แม่กินไหมลูกกินไหม มา เร็วมากินกันเลยเร็วออกมากินกันเลย ครับ โอ้ยตอนนี้เหลือ7ตัว เดี๋ยวต้องหาบ้านให้เขาแม่แล้วมากินกันเลยลูกมากินเลย มากินเลย เร็วเร็วเร็ว นี่ครับเอาไหมครับแมวส้ม นะครับ น่ารักเลย นะครับ เร็วออกมากันเลยออกมากินกันเลย ออกมากันเลย มา ออกมากินกันเลย นี่ออกมาอีกสองแล้วออกมาอีกสองแล้วเร็วมากินกันเลยลูก นี่ รับหาบ้านนะครับ มากินกันเลยลูกนะครับ นี่มาใหม่น่าจะเป็นตัวเมีย อะไรมากินเลยลูกแมว แมว แมว แมวหาไม่ค่อยดีเหรอลูก นี่กินกันใหญ่เลย 1 2 3 4 5กินไปกินไปไม่ได้ว่าอะไรหนูกินไปไม่ได้ว่าอะไรหนูกินไปเลยลูกกินเลยลูกกินเลยไม่ได้ว่าอะไรหนูยังกล้าก็กลัวแต่สองตัวนี้เขาเชื่องละกินเลยลูกกินเลยกินเลยครับ ประกาศหาบ้านนะครับ ใครจะรับติดต่อทางพี่อุ๊บนะของพี่อุ๊บมันแออัดแล้วไม่ไหวแล้ว <laughs> เต็มที่แล้วนะครับช่วยๆกันนะครับกำลังน่ารักเลย นี่เดี๋ยวคนบอกทำไมพี่อุ๊บใจดำไม่เอาสวยก็สนใจเหมือนกันเนี่ยบางทีมันเยอะ เยอะแล้วไม่ไหวนะครับโอเคนะครับติดต่อกัน